เห็ดหยังกุกกุกกุกกลัวเห็ดหยังบาดเนี่ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาเด้อ
พอแล้วพอแล้ว
เป็นละโงกขาวครับ
โอ้ ยนี่คุณน่ะ
โอ
คุณน่ะ
้ยโอ้ย
โอ้ยก็ดีเลย
เฮ้ย
ว่าเป็นใครเนาะเขามาเวบ่เห็นจ้ะ
แม่น
นี่
ผมนี่เขาเคยเก็บประจำเนาะ
นี่จ้ะ
มายามสุดก่อนนี่ก็เพิ่นเอาก่อนน้อยหนึ่ง
นี่จ้ะ
มาสุดนี่พอดีเลยบาดนี้นะอุ้ยงามเลยครับ
เนาะ
งามแห้งครับ
โอ้ยจู
มาจูมใหญ่ครับ
มก็จูมดีแล้วคุณน่ะ
โอ้ย เต็มกำมือ
เต็มกำมาเนี่ย
โอ้ย
อุ้ย นี่เกิดจุ่มงามจะเบา
คุณน่ะ งามคัก
พี่งูคุณ
นะ นี่ครับ
โอ้ย งาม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  พอดีดี ดีเลยพอดีเลย
หัว
บ่อีกหัว
เห็ดหัวเห็ด
บ่ งามแม่จ้ะ อุ้ย
งามเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับเสาร์วันนี้ก็มาพอกันกับบ่าวราญกับสาวนงคือเก่าครับ
พากันวันนี้ก็พอกันเสาร์วันที่7 เนาะ
ที่ 7ครับ
7 มิถุนายน 2568จ้ะ วันนี้เราจะคนกับพาพี่น้องขึ้นภูบ้านคำบากคือเก่าเนาะ
แม่นครับ
ในเขตตำบลในคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ เมื่อวานนี่ฝนตกห่ำเฮาขนาดนะบ่าเนาะ
<laughs> ฝนตกแบบแห้งครับทั้งผู้เมื่อวาน
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะขึ้นมาทั้งป่านี่ก็ยังเปียกอยู่แล้วบ่าเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าก็เห็นห้อยพี่น้องเพิ่นมาดังไฟนอนอยู่เนาะเพิ่นมาหาไต่อยู่เบิดคืนนะจ้ะ
มันสงสัยมันขึ้นมาช่วงหลังฝนตกเนาะ
แม่นจ้ะ ก็เป็นไปตามบางจ้าว่ามื้อนี้เฮาสิมานคือเมื่อวานนี่บ่เนาะจ้ะ
แม่นครับ
ไปจ้า
ไปกันครับ หมู่แหลกแห่งหมานเนาะ
เป็นเห็ดระโงกส้มเนาะ
แม่นครับ
อู้ดอกบานหลายแห่งเมื่อวานบ่ได้เวจ้ะ
โอ้ยมองนี่เขาเคยเก็บปีกายแบบหลายเนาะ
แม่น
แต่ว่าปีนี้เมื่อวานก็ว่าอยู่ได้หังบ่ได้ซอง
บ่ได้เวเลยแหล้ว
ดีดข้อซองดีดลอดทาง
เอาเหลือหลายอยู่ดอก
ยังเหลือหลายอยู่ครับ
ตอนนี้เราก็สิได้ฝ่าวหาฝ่าวลงมาเนาะ
นี่ครับ
เมื่อวานมันสิกลับบังบ่ได้กลับจ้ะฝนตกห่ำ
เมื่อค่ำ ฝนตกน้ำถึงผูเนาะ มีไต่ขอนนี่
ฝนตกห่ำเชิงฟู
นั่นนี่ไต่อีกดอกนึงครับผม
ใช่ล่ะ
นี่ไต่ฟังฟังฟัง
เดี๋ยวเอาที่ละอันก่อน
ยก
มีดคือบ่เข้าเลยมัน
บ้า
ฝนแบบไรเนาะแบบนี้ ถ้าเอิ้นคนย่านเมียเด้หันฝนมีบ่เข้า
บ้า
นี่ดี
แม่นอยู่บ่
แม่นแล้ว ใช่
นั่นมีใส่ขอนเออมองมือละ
โอ้บ่จวดบ่จาดเลยเม็ดกุลุยกุลุยอยู่
เปลี่ยนเอาดวงใหม่เลย เอาดวงผิด เอาสองดวง
ตัวนี้ก็บ่ได้นี่
โอ้ยพูดจีหมด
มีพ่นออกบนระเบาๆ
ฮะ
พ่นนั่นก็ออกแล้วบ่
คนไหน
นี่ละพ่นมันเนี่ยพ่นที่เขาเก็บ
บ่ ทันได้ไป
มันเน้นห้อยบ่
บ่ เห็นแต่ดอกบานสองคนดอก
พี่น้องน้ำเมื่อว่าหันไหนก็ตาเป่าเมื่อสองหน่วย
แล้วน้อง
แล้วน้องเมื่อยเบิด
ลาเลย
ว่า
ก็ยังว่าเฮ็ด
มันไม่เห็ด
ก็ยังว่าเฮ็ดไผเฮ็ดมัน
จะไปเอาอยู่ใส่หมู่บ้าน เอาอยู่นี่ล่ะผู้บุกนี่ล่ะ ไม่ได้เห็ดลงเมื่อเลย
ยังว่าเฮ็ดไผเฮ็ดมัน
แล้วน้องเห็นเมื่อยเลย ออกบ่แต่หมู่บ้านนี่มั้งสนองว่าเขาพ่นบานหลายนะหมู่บ้านนี่นะบ้านนะ
นี่นะ
เห็นอยู่บ่มือจับซอยนี่ที่ล่ะ จับต้นไม้ต้นไหนซอยนี่ที่ล่ะ นี่เช่นลูกพี่น้องกำลังบ่มบ่มบ่มขึ้นมา
ทำเวลา ใช่
อ๋อ นี่เป็นจังไดเนาะจะห้อยพี่น้อง มุนจะเคลื่อนนี่เนาะบ่เนาะ
เพิ่นมาให้เพิ่นดังไฟใหม่เนาะ
จ้ะ
หมวกแดงครับ
ส่วนนั้นเราก็จะเป็นแดงเป็นสมเป็นเหลืองเนี่ยเนาะ
แม่ครับขาวก็จะมีอยู่ปลายๆเนาะก็สิบ่คักเพราะว่าเพิ่นออกไปแล้วครับ
ขาวเหลืองว่ายก็จะมี ที่ละงอกสีสีจังซี่ล่ะจ้ะออกมานำกด
แม่ครับ เฮ็ดหยังกุกกุกกุกกลัวเฮ็ดหยังบาดนี่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาเด้อ
พอแล้วพอแล้ว
เป็นละโงกขาวครับ
โอ้ ยคุณน่ะ
โอ
คุณน่ะ
้ยโอ้ย
โอ้ยพอดีเลย
เฮ้ย
ว่าเป็นใครเนาะเขามาเวบ่เห็นจ้ะ
แม่น
นี่
ห่มนี่เฮาเคยเก็บประจำเนาะ
นี่จ้ะ
มายามสุดก่อนนี่ก็เพิ่นเอาก่อนน้อยหนึง
นี่จ้ะ
มาสุดนี่พอดีเลยบัดนี้นะอุ้ยงามเลยครับงามแฮงครับ อ๋อ โอ้ย กำลังจูมพอดีเลยครับ
โอ้ยขาดหักใหม่ขาดหมดละ
ขาดเขาออกตัว
เสียดายอยู่ได้กันเบาคนดีๆเพราะหมองเบาคนนี้ก็เหนือหลายกันเลยจ้ะ
นี่ ครับตัวใดเพิ่นบ่เน่าเราก็เอาออก ตัวใดเพิ่นเน่าเราก็ต้องเอาออกเพราะว่าปล่อยไว้บ่ได้
ตัวนี้เป็นก็จะไม่นอนเนี่ยจักน้อยเอากระถากออกเนาะ
นี่ครับ
นะเรียบร้อย มื้อนี้มีบ่ได้ใจเลย
เอาตัวนี้ดิอ่ะ
ดุนนะ
ไอ้ว่าลานฝนก่อยคือกัน
เมื่อวานนี้มีดเขาดีไหม แชบแชบแชบเลย
ฝนบ่ได้มักปานใดนะ
ออกแล้ว
ออกเลยก็ได้
เมื่อวานมาเวเนี่ยจะว่ามันเป็นไข่บ่เห็นเป็น
ไม่ต้องปก
เพราะว่าเราบ่ได้เคลียร์นะหาเห็ดบ่ได้เคลียร์จ้ะ
แม่นครับ มาสาวน้องมา
ดอกคือใหญ่แท้
โอ้ยซ้ำนี่ล่ะ
จนบอก
เดี๋ยวก็พอหมูใหญ่ จุ่มเห็น
นี่บอก
แม่น
ไม่เห็นเยอะหน่อย
เตรียมพร้อมมาเล่น
พร้อมบานเมื่อวานท่านน้องจงไหวไข่หนึ่งว่ากลับมาสิมาเบิ่งไปคนละทางเนาะเนาะ
นี่ครับ
มามื้อเช้านี่บ้านจ้อย โอ้
เจ้าปลามาแล้ว
คือของเนี่ย
แดงอีกดอกนึงครับ
มันแดงให้นี่สมเลย
แดงมันสมแล้ว
โอ้ยจูม
มาจูมใหญ่ครับ
จูมก็จูมดีดอกพุ่น้น่ะ
โอ ย <laughs> เต็มกำมือ
เต็มกำอันเนี้ย ตัวนี้รุ่นนี้ประมาณ7 ดอก 8 ดอกโลเลยนี่
แม่น
ใหญ่แฮง
แดงคาไล่ครับ
ยังมีหลงเหลืออยู่จ้ะ
โอ้ มันหมักแห้งสีเพิ่น
แต่ว่าเวลาเขาไปลวกมันสิออกคำๆนะบ่เนาะ
แม่นครับแต่ว่ารสชาติก็คือเก่า
หอมคือเก่าหวานคือเก่า
ขาเพิ่นอยู่เลือก
เอาแล้วมันค่ะปัญหามาเอ๊ะฉันลองตั้งดึงเอาเลย
โอ้กีมยังสิก็ยังหอมห่วยเนาะ
นี่ เฮ็ดละโงกแดงนี่ติดกินไว้ บางเทื่อเฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นออกเฮาได้กินเฮาย่างเลาะหากะพ้อเด้จ้ะ
แม่น
เพราะเพิ่นส่งกินแห้ง
ระบบสัมผัส
เดี๋ยวก็เป็นบางคนเนาะ
สัมผัสกิน แม่นครับ
บางคนเพิ่นก็บ่ได้ถือกินหรอกจ้ะ ดึงออกเลยเนาะถ้าหากใหม่ ยืนเรียงแถวรอเลย
บาง
บังแล้วกันอยู่จังซั่น เสียงคือพี่น้องที่มันเสียง
เสียงนกว่าห้อง
ห้องคือคนแท้ เป็นขาใหญ่ฮะ
ดันขึ้นจาก ขี้เหอะบ่ได้ ยืดขึ้นไปเรื่อย
หลายจุ่มแต่ละเนาะ
หาจุ่มอยู่ จุ่มหก เจ็ดจุ่ม
บ่แล้วเราเก็บมาหาหยังดี
แม่นเพิ่นต่อกันมานี่เนาะ
นี่ ว่าห้อยพี่น้องเพิ่นเคลียร์กันเลยบ่ว่า อุ้ยห่างไว้หน่อยหลายแฮง เลิกก็เลิก
ฟังอยู่เลิกแฮงเนาะเห็ดโงกแดง
แม่น ห่างมาหน่อยหลาย แล้วงกมันนั้นเมื่อวานไปเบิ่งบ่มีไปเบิ่งในเด้อมัน
ใช่
หมองสีออกน้ำตาลนั่นนะ ปลาน่ะ มองถ้าเราเห็นหมีอย่าง
ตามพระนั่งนะ
แม่น
เพิ่น ลาลาลงไปบานหมู่หนึ่งอยู่หั่น ว่าน
จูงงามอยู่เนาะ
นี่
บานงามๆอยู่เนาะ
โอ้ยเงือดไหลเมื่อวานนี่บ่เห็น
บานใหม่ๆ
แม่น
เอาจ้ะมันเอา
ถึงบานน้ำเนาะ
เมื่อบานนำจ้า เก็บคอยนี่เด้อจ้ะเพราะว่าให้ดอกเพิ่นแตกเนาะ
แม่น
เดี๋ยวมันสิบ่งามจ้ะ
เอามา ปิ่นตำปนไปแกงกระแสบได้อครับดอกบาน
แกงก็ได้คือกัน แต่ว่าสาเหตุที่เราบ่เอาคือเพิ่น บานแห้งโพดแล้วก็บางมื้อคือทางเพิ่นเมินคือมื้อนี้ก็มาแบบยากอยู่ดอกจ้ะ
เอา
แต่ว่าเราก็สิเลือกเอาดอกเพิ่นงามๆเนาะ
แม่นครับเพิ่นกำลังบานเนาะ
บ่เอาก็โอ้ยเสียดาย ทางมื้อนี้ก็มาแบบยากสุกกันหัวซักหัวขวมมาเลย
ขึ้นยากฝนตกน้ำ
ฝนตกเมื่อวานเนาะ
เป็นหล่องเลิกน้ำครับ
มื่นกับมื่น
แม่นกับมือ
เอาตัวใดก่อน นี่บ่
จบผลก่อนครับ
โอ้ฮัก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 
โอ้โอ้ ยังจังเฮ็ดจังซั่น
เอาคนขานี่เนาะ
ติดกันเลยเด้น่ะ
กินยากนี่ ขาอีหยังไงเขี้ยวใหม่นี่ โอ้โมยเนาะ โอ้
เบ้ย
ย นี่เกิดจุ่มงามจะเบา
คุณน่ะ งามคัก
พี่หมู่เพิ่น
น่ะ นี่ครับ
โอ้ย งาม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  พอดีดี ดีเลยพอดีเลย
หัว
บ่อีกหัว
หัวเห็ดหัวเห็ด
บ่ งามแม่จ้ะ อุ้ย
งามเลยครับ
นี่ปลาเนี่ยแม่เนาะ
งามจริง แม่น
สงสัยสิทางสิมายาก
ฝนตกแห้งนะเมื่อคืน
แต่ว่าพี่น้องเพิ่นก็มานอนใต้ก็มีดอกจ้ะ เพิ่นลงเมื่อก็มีเนาะ
แม่น คอยหาไปก็พอได้เก็บอยู่ดอก
ยังค่อยๆไปเนาะ
แม่น
แต่ว่าก็จะฝ่าแห้งที่ได้มือ สิเมื่อบาท
ฟ้า ขาว
ไปส่งเห็ดให้พี่น้องกับปะนั้น เอาส่งเห็ดนี่ส่ง วันเสาร์นี่คือเขาไปฝากไว้นะมาเนาะ
แม่นครับ
วันอาทิตย์จังสินะจะจังสิได้ออกจากขนส่งของอุบลเนาะ
แม่น
เพราะว่าเขาไปบ่ทันรอเพิ่นออกจากวันเสาร์
วันเสาร์เพิ่นสิออกเร็ว
เรียกว่าวันพุธเขาก็ไปส่งกับบ่ทันด้วยกัน ก็ต้องฝากไว้นอกจากว่าเขาเอาเห็ดไปไว้บ้านสิเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็ให้ลูกไปส่งให้จังซี่นะจ๊ะแต่ว่าที่สำคัญคือเฮ็ดอยู่บ้านก็สิบ่พอออเดอร์พี่น้องจังซี่นะจ๊ะ แล้วส่งก็สิประมาณโล2โลจังซี่เนาะแต่ละมื้อ พี่น้องก็สั่งเพิ่มมาใหม่จังซี่จ้ะ ก็ต้องรอให้มาลาวจะน้องหาเห็ดพอสักคน เพราะว่า มาลาวจะน้องปีนี้สิหลีกเลี่ยงในการซื้อเห็ดเลยจ้ะ เพราะว่าเพิ่นขายแพงแฮงเอามาเนาะ
ราคาเห็ดดีดขึ้นสูงคักครับปีนี้
300ขั้นต่ำนี่คือเห็ด300 350จังซี่เนาะ
แม่นครับ
หลังค่าส่งอีก200จังซี่นะจะเฮามาตัดขาตัดหยังอีกโลนึงนี่ขาเบิดไปเป็น 2-3 ขีดพุ่นเนาะว่าเนาะ
คือว่าร้าน เฮ็ดแล้วแต่งแล้วเบิดลวกแล้วจังมาสั่งเลยครับบ่ได้สั่งก่อนจังเฮ็ดเนาะ
นี่จ้ะผู้ลางคนเพิ่นก็สั่งก่อนแล้วก็ตัดขาตัดหยังออกเหลือ7 ขีด8 ขีดเพิ่นก็เอาไปจังซี่เนาะนี่คือบ่ล่างเนาะนี่คือ
7 ขีดแม่น ครับ
เฮ็ด
ทำความสะอาดเรียบร้อยพร้อมแกงครับจังมาสั่ง
นี่จ้ะ
อาจจะได้เต็มโลครับ
เกินเฮาก็เฮ็ดเกินๆอยู่เนาะ
แม่นครับ ยังมาแหนหัวโอ้ขาก็เอา บรรยากาศในป่าเสาร์นี้ครับ เริ่มมีแสงแดดส่องมาแล้วครับ เมื่อนี้แสงแดดแจ่มออกมาแต่เสาครับมัน สาวน้องก็ย่างเลาะไปพุ่นครับ ถ่ายบรรยากาศยามเสาร์พี่น้องเบิ่งน้ำครับอยู่ซึ่งหลังภู
โอ้ยคือหยังเด้ มันยังอยู่ผู้เดียว โอ้ยมันก็จิ๋วโพดบ่าวเอ้ยเจ้าก็เลย
พุ่นนะอยู่เลิกคนอยู่เลิก พอดีคำเลย
อุ้ย
ฝูงเลย
ติดมาแล้ว เพิ่นเอิ้นมือตากบจัง
ติดแสงไฟเพิ่นรับตามาเปิดเลย กบกบ
ไหนบ่ล่ะนี่
ไอ้ เฮ้ยจุ่มหนึ่งก็ยังเห็นอีกจุ่มหนึ่งเลย
ตัวนี้เอาบ่ได้ดอกเนาะ
บ่อีกตัวหนึ่งก็ยังแนมเห็นอยู่อยู่ใส่บ่ ตรงปกหัวผมเลย
เขาบ่ถึงทางเพิ่นเนาะ
งาม มีอันเดียว
ทดลองออกซื่อๆ เห็นหยังอยู่บ่บ่าว
โอ้ย
เห็นบ่
ยังน้อเหลืองๆน้อ อุ้ย ก็ได้
หลายจุ่มอยู่ตัวนี้
ให้จุ่มอยู่พอได้เก็บอยู่เด้อ พุ่นน่ะ จุ่มงามอยู่เด้อ ถ้าจุ่มนี่หก
หกจุ่ม
พุ่นน่ะ งามงามครับ
เก็บเลยหันเลย
อ๋อ เก็บปั่นเก็บ พอได้เก็บไปเล่มไปอยู่เก็บ โอ้หลอกมันเพิ่นออกโดนครับเนาะ
มันไข่เพิ่นเหยียบซะ คือจังคันมาเบิ่งเซาออกแล้วจังซี่เนาะส่วนนี้นะ บาดมื้อใหม่มาก็ออกอีกคือเก่าจังซี่นะจ้ะ
ร้อยเพิ่นก็ร้อยออกนำ ไปเรื่อย
คือเมื่อวานที่เฮ็ดโอ้ยบานคักแท้คันแม่นบ่บานซะน้องสามตาบ่พอใส่เมื่อวาน
บ่ได้มาที่ละบามือหนึ่งหยุดมือ ถ้าบ่หยุดก็สิพอดี หมกเหลืองครับ ดอกจุ่มน้อย คาลายเลือดครับ ใครเห็นละโงกเหลืองครับ เพิ่งดำดำก็ออกกันเลยครับ นะ แล้วนุ่งยางไป ถ่ายรถแล้วก็จ้า นะโอ้ดอกงามครับ เพิ่งดำนี่แกงแซ่บแฮงเด้อครับหวานครับ แต่ว่าแกงไปนี่น้ำเพิ่นสิดำแฮง ดอกแดงขาลายครับ โอ้ยยังงามนี่ครับทอง หมกเหลืองจุ่ม
ตอนนี้ก็หลายเนาะ
แม่นครับ
น้องเก็บมาสองสามดอกบ่หั่นโอ้ขาเพิ่น
เบียกระบากเนาะ แต่มันอยู่ไกลบ้าน ตกเป็นโปกเนาะ
โอ้ยก็ต้นยางนาบ่
แม่น
ใจเย็น
ต้นนี้เพิ่นปล่อยเสื้อเลยนี่ มันใส่เสื้อเห็ดระโงกเห็ดเผิ่งแดงขาลาย เห็ดองค์นกอยู่นำกันเลย
มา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 โอ้เจ้านี่
เอาบ่จังหน่อย
บ่มา หัวเมื่อบ่เอาบัดเดี๋ยวสิไปต่ออยู่
งานดิเอ้าเมื่อบานนำมันก็สิตัดไปส่งของมาท่าน
เอาตาหนึ่งก็พอแล้วเนาะ
แม่น ครับถึงเวลาพาพี่พาน้องมาบ้านนะครับ เบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้ครับ
ผลงาน
ของเฮามื้อนี้ครับ
ตานี่สิเป็นเห็ดระโงกเนาะ
เต็มตาหนึ่งครับมัน
แม่นจ้ะ
ตาที่สองนี่สิเป็นเห็ดบานนะครับ
เห็ดบานล้วนๆเนาะเห็ดหนอกคลิปเฮาเนาะจ้ะ
แม่นครับ
เก็บแหน่บ่ได้เอ้ยถ่ายแหน่บ่ได้ถ่ายแหน่เนาะดอกบานเนาะจ้ะแต่ว่าดอกตูมเฮาตาใหญ่เฮานี่ก็สิได้อยู่ประมาณ4โลเนาะ3โลกว่าๆกับ4โลอยู่ดอกจ้ะเพราะมันเฮาสิฝ่าลงเมื่อเนาะ
ครับเพราะว่าฝนก็
ฝนก็มาอีกแล้วจ้ะ
ลงเม็ดมาอีก
ไปมีแล้วจ้ะถึงเฮาสิเมื่อบ้านเนาะไป
แม่นครับ
ธุระนำจะไปส่งของให้พี่น้องนำเนาะเดี๋ยวสิบ่ทันการเนาะจ้ะวันนี้เฮาก็หมานพอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะบ้านเนาะ
ครับถือว่าหมานอยู่ครับใช้เวลาบ่โดนครับ
แม่น แม่นจ้ะ
ครับชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะรับคลิปใหม่ๆจากบ่าวราญครับ
จ้าวันสนองขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้าขอบคุณความฮักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องป้าน้าอาหลายๆเด้อจ้ะจะพอกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้วันสนองลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยจ้า